Cry Babies Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญภัยแสนวิเศษ Cry Babies
ตอนคริสต์มาสที่แตกต่าง
อันนี้ของเลดี้ ฉันว่านะ อันนี้คอนนี่โอ้
จากหุบเขา Cry Baby ที่ยอดเยี่ยมโซโซซึ่งจะมาเล่าให้คุณฟังว่าคริสต์มาสที่แท้จริงเป็นอย่างไรเทศกาลแห่งความสงบความสุขสันต์
ขอโทษนะ ขอเดินผ่านหน่อย
ฉันบอกว่าความสงบเออไหนดูซิเรามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่า
ฉันเอง ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเรื่องคริสต์มาส ฉันเอาอยู่ทุกอย่างได้สบายเลยงานนี้
รูที่เล่าให้ฟังหน่อยอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดของคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแน่
ไม่ใช่เพลงตั้งหาก
มิซี่บอกว่าเพลงเนี่ยนะสำคัญฮะ ต้นไม้ต่างหากสำคัญที่สุด ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคริสต์มาส
ชาวแฟนตาซีฉลองคริสต์มาสกันหรือเปล่า
คือฉันไม่รู้
ไปดูกัน ไปภูเขาแฟนตาซีกันเลย
ชักเริ่มน่าสนใจแล้วค่ะตอนพิเศษเกี่ยวกับคริสต์มาสทั่วโลกเริ่มได้
โอ้ย
อ๋อ
ขอต้อนรับสู่โลกแฟนตาซีมาต่อกันในตอนพิเศษคริสต์มาสกับชาว Cry Baby ดูเหมือนว่าพวกเขายังคงต้องจัดเก้าอี้
หวัดดีพวกเธอชอบของตกแต่งหรือเปล่า
ใยแมงมุมเนี่ยนะถามจริงมันสำหรับเทศกาลอื่นนะไม่ใช่คริสต์มาสชอบชอบฉันชอบมาก
งั้นเธอก็มาฉลองคริสต์มาสกับพวกเราสิ
แต่ไม่มีต้นคริสต์มาสเหรอ
แล้วไหนคุกกี้
เรามีของพวกนั้นแต่ไม่เหมือนกัน
ฉันเล่นสโนว์บอร์ดบนเมฆได้ด้วย <laughs>
Merry Christmas ต้องสนุกแน่
โอ้เป็นอะไรไหม
อะชิวอ่า
มีอยู่อย่างหนึ่งที่เราไม่เข้าใจเอ้า
อย่า ห้ามเอาไว้ไม่อย่างนั้นเธอจะเจอโชคร้าย
โอ้แล้วยายแมงมุมด้วยหรือเปล่า
อะไรพวกนี้ทำมาจากสายไหมตั้งหากอร่อยมากนะ
อืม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 ฮะไม่ไม่ไม่ถ้าไม่มีต้นคริสต์มาสก็ไม่ใช่คริสต์มาสพวกเธอจะเอาของขวัญไว้ตรงไหน
ไม่ต้องห่วงหรือกังวลใจไปนะข้างในพิญญาต้านี่เต็มไปด้วยของขวัญและมนต์วิเศษ
ฟังดูไม่ค่อยเป็นคริสต์มาสเท่าไหร่ไปที่หุบเขาสิพวกเธอจะได้เห็นคริสต์มาสแบบของเรา
พวกเราเคยเห็นการฉลองของพวกเธอแล้ว
แต่มันดีกว่านะถ้าพวกเธอได้ดูใกล้ๆมาดูซิว่าคริสต์มาสแท้ๆเขาทำกันยังไง
ก็ได้ไปกันแต่พวกเราก็ฉลองแบบนี้กันมาตลอด
รอติดตามนะคะเพราะว่าพวกแฟนตาซีต้องตื่นเต้นกับคริสต์มาสของเราแน่นอน
ฉันยังไม่เห็นพิญญาต้าเลยสักอัน
ฮะโอ้
ทำอะไรของเธอเนี่ยทีน่า
พวกสาวๆที่หุบเขาเอาของแขวนไว้บนต้นไม้ฉันเลยนึกว่าใครๆก็สามารถหยิบมากินได้
โอ๊ย
สงครามบอลหิมะ เป็นไงล่ะเอาไปเลย
อ๋อ โอ๊ย
ไม่นะอ้าย
Yes โดนเลยแรงแม่นสุดๆ
ดาวของฉัน
โอ้
นี่เป็นเรื่องที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้ ดาวบนยอดต้นคริสต์มาสหัก
ขอโทษที่ทำเสียหายนึกว่าเป็นพิญญาต้าแตกสลาย
พิญญาต้าอะไรไม่มีพิญญาต้าคริสต์มาสของแท้ไม่มีพิญญาต้าสักหน่อย
ขอโทษนะพอดีว่าคริสต์มาสของเรามันต่างออกไปทีน่าเรากลับเถอะเราไม่อยากทำให้คริสต์มาสของพวกเขาพัง
สิ่งที่ฉันชอบที่สุดเกี่ยวกับคริสต์มาสคือการได้เฉลิมฉลองกับคนเยอะๆพวกแฟนตาซีจะมากันเมื่อไหร่
พวกนั้นไม่มาแล้วธรรมเนียมของพวกเขามันแปลกมาก
เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันวันคริสต์มาสเหรอ
พวกนั้นทำดาวเราหัก
ไม่เห็นสำคัญเลยที่สำคัญคือการได้อยู่ด้วยกัน
เฮ้ออาจจะถูกของเธอนะโคอาลี่
คริสต์มาสครั้งนี้พังมากไปภูเขาแฟนตาซีกันดีกว่าที่นั่นสนุกกว่า
เต้นรำคริสต์มาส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 
ดูเหมือนว่าคริสต์มาสที่นี่ก็อร่อยและน่าเศร้าสุดทนไม่แพ้กัน
ว้าวยูฮู Merry Christmas นะทุกคน
ว้าวพวกเธอมาด้วย
ฉันไม่ได้แคร์เรื่องดาวขนาดนั้นหรอกสิ่งที่สำคัญจริงๆในวันคริสต์มาสก็คือได้ใช้เวลากับคนที่เรารัก
ดีมากเลยที่เธอมา
แฟนตาซี Magic Tears
ว้าวเจ๋ง
สุดยอดไปเลย
เป็นคริสต์มาสที่สมบูรณ์แบบ
ของขวัญอะไรเนี่ย ตำนานเรื่องนาวี ฉันชอบเรื่องนี้มาก
ในที่สุดก็มีคริสต์มาสที่แท้จริง
Cry Babies Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญภัยแสนวิเศษ Cry Babies
เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่
ลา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 
ฮะ
ฮะ
ฉันรักคริสต์มาสอีฟ พวกเธอชอบอะไรที่สุด ฉันชอบต้นคริสต์มาส
ฉันชอบของตกแต่ง
ส่วนฉันชอบของขวัญ
แต่ที่นี่ไม่มีอะไรเลย เราไม่มีทั้งต้นคริสต์มาสและของตกแต่ง ไหนเธอบอกว่าเธอมีพร้อมทุกอย่างไง
เธอนั่นล่ะไม่ชอบอะไรสักอย่างเองฉันมีของอะไรตั้งมากมายดูนะทาดา
ฮะ ของแบบนั้นจะเอาไปทำอะไรได้
หือ
หวัดดีสาวๆ ต้นคริสต์มาสมาแล้วจ้า
เย้
ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว เอาเลยมารออะไรกันอยู่ล่ะ
ดินนี่
รั่วขุดดิน
ที่รดน้ำต้นไม้
ส่วนนี่ก็เมล็ดพืช
แต่เอามาเพื่ออะไร พวกเราอยากได้ต้นคริสต์มาส
ก็นี่ยังไงล่ะ พวกเธอแค่ต้องร่วมมือกันเป็นทีม นาล่าช่วยลาล่าเอาดินใส่กระถางสิ ใส่เมล็ดลงไปแล้วเดี๋ยวคอยดู
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ต้นไม้อยู่ไหนกัน ต้องมีคนทำอะไรผิดแน่
คงเป็นเธอแหละ
ไม่เธอแหละ
เธอแหละ
เธอแหละ
เธอแหละจริงด้วยที่รดน้ำต้นไม้ ที่รดน้ำอันนี้ใช้ไม่เห็นได้ มันพังแล้ว
<laughs> ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ที่รถ นี่เธอดันถือมันกลับด้าน
โอ้จริงด้วย
ลองเลย ดูสิว่ามันพังไหม
ว้าว มีของขวัญกี่กล่องเนี่ย
ดูดีมากเลยนะ
ว้าว
Merry Christmas
ขอบคุณนะรูที่
Merry Christmas
ลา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 
ฉันชอบที่รดน้ำต้นไม้ที่สุดเลย ขอฉันเก็บไว้ได้ไหม
Cry Babies Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการประจนภัยแสนวิเศษ Cry Babies
คริสต์มาสล่วงหน้า เอาล่ะเบบี้ อีกไม่กี่วันก็จะถึงคริสต์มาสอยู่แล้วนะเร่งมือกันหน่อยเพราะเรายังต้องทำโบอีกหลายอันเลยทุกอย่างต้องออกมาเลิศ งานดอกไม้เป็นไงบ้าง เยี่ยมเลยว่าแต่เธอใช้สองมือทำเป็นไหมเป็นสิดูนะเธอได้ทึ่งแน่ ทาดา เอา เอาเถอะใช้มือเดียวเหมือนเดิมก็ได้แต่เร็วหน่อยนะ
ว้าวออกมาดูดีเลยนะเนี่ย
ขอบคุณยังเหลือต้องทำอีกเยอะเลย
แต่ระวังอย่าลืมเขียนจดหมายคริสต์มาสซะล่ะ
ไว้ก่อนไว้ก่อนเรายุ่งกันมาก
โอเค
เอาหน่อยลีอาเราต้องแต่งไฟ
เข้ามาสิคอนนี่เธอต้องมาดูนี่ปฏิทินนับถอยหลังคริสต์มาสแต่ละช่องจะมีวันที่และของขวัญวิเศษอยู่ข้างใน
ว้าวเหลือแค่สองช่องเท่านั้น ก็แปลว่า
เหลืออีกแค่สองวันก็จะถึงคริสต์มาสแล้ว
แบบนี้เราต้องรีบเขียนจดหมายแล้วฉันจะไปบอกทุกคนให้รู้ไว้
ฮะ
ฮะ อ้า ในที่สุดอันสุดท้ายซะที
ถ้าเสร็จแล้วมาช่วยฉันจัดบอลคริสต์มาสด้วยนะ
อยากได้บอลคริสต์มาสเหรอเอาไปเลย
หยุดนะหิมะไม่ใช่ของคริสต์มาสสักหน่อย
ทำไมเธอได้เป็นหัวหน้า ฉันนี่แหละหัวหน้า
ลีอาเอาหิมะไปแต่งมงกุฎ
นี่ อีกแค่สองวันก็จะถึงคริสต์มาสแล้วพวกเธอได้ส่งจดหมายไปขอของขวัญกันหรือยัง เออ ตลกตายล่ะ
ของขวัญเย้ ว้าวนี่ฉันหลับไปสองวันเลยเหรอ
ว้าว
คริสต์มาสแล้วปาร์ตี้ที่บ้านฉันเลย
เย้
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
ไม่นะไม่มีของขวัญเลยมีหลายเรื่องต้องทำเกินไปจนฉันลืมเขียนจดหมายไปเลย
ฉันด้วยฉันด้วย
ถ้าเราไม่มัวแต่เถียงกัน
เราก็คงได้เขียนจดหมายไปแล้ว
เป็นคริสต์มาสที่แย่ที่สุดในชีวิตฉันเลย
ฉันเตือนแล้วนะตอนไปส่งของตัวเองแต่พวกเธอไม่ยอมฟังฉันเลย
ถ้างั้นเธอได้ของขวัญเหรอ
มันคืออะไร
ฉันอยากได้
พวกเธอมองไม่เห็นหรอกมันเป็นของพิเศษ
ของพิเศษเหรอฮะไงก็เถอะมันเล็กมากเลย อ๋อ
<laughs>
ตรงนี้ไม่มีของขวัญ
ทำไมเธอถึงได้ดีใจนะในเมื่อของขวัญเธอก็ไม่เห็นมี มันอยู่ตรงนี้แต่พวกเธอมองไม่เห็นกันฉันขอให้พวกเราทุกคนอยู่ด้วยกันโดยไม่เถียงกันนี่แหละคริสต์มาส
โอ้ เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกเลยล่ะ
Magic Tears
โอ้สวยมากเลยสวยจริงๆใช่แต่เราก็ยังไม่มีของขวัญอยู่ดี
อืมบอกมาพวกเธอไปเอาของขวัญพวกนี้มาจากไหน ฮะพูดจริงเหรอนี่พวกเธอแอบไปเปิดเอาจากสองช่องที่เหลืออยู่ของปฏิทินนับถอยหลังเหรอ
ถ้างั้น วันนี้ก็ยังไม่ใช่คริสต์มาสแต่เป็นวันพรุ่งนี้
ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้พวกเราก็ยังเขียนจดหมายได้นะสิฮะโอ้
เย้ ฉันจะขอสิ่งเดียวกันกับคอนนี่เลยให้เราได้อยู่ด้วยกันไปตลอดฉันด้วย
ฉันด้วย
อืม
เออ ฉันเหรอฉันก็จะขอให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันตลอดไปเหมือนกันแหละนะ
Cry Babies Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญภัยแสนวิเศษ Cry Babies
วันหิมะตก
หวัดดีจ้า
ทำอะไรกันอยู่เหรอ
ไม่เลย
พวกเราเบื่อมาก
น่าเบื่อจังเลย
เย้
ฮะ
หวัดดีคริสตัล
หวัดดีคริสตัล
หวัดดี พวกเธอเบื่อกันเหรอ
ใช่ เบื่อสุดๆ
พวกเธออยากจะฟังไอเดียที่ดีที่สุดในโลกไหมล่ะ
อยากสิ มันคืออะไร
ฉันจะขอเชิญพวกเธอไปสวนสนุกของฉันสำหรับพวกเราโดยเฉพาะเลย
เธอมีสวนสนุกด้วยเหรอ
มีสิเป็นของฉันเอง
แน่สิ งั้นฉันก็มีพระราชวัง
เออเธอไม่เชื่อฉันเหรอ งั้นจะอยู่นี่ก็ได้นะ พวกเราจะไปกัน
ไปกันเลยฮุเร่ให้คริสตัลเย้
เดี๋ยวสิ ฉันไปด้วยคน
ตายจริง หิมะดันตกสะท่วมเลย ก่อนหน้านี้มีทางเดินอยู่ด้วย
โอ
ทางนี้เลย
้
มั้งนะ
นี่เราใกล้ถึงหรือยัง เราเดินกันมานานมากแล้วนะ
ใช่ ไหนเธอบอกว่าอยู่ใกล้ๆไง
ไม่ต้องห่วง ต้องอยู่แถวนี้ล่ะ ฉันมาที่นี่ตั้งหลายรอบแล้ว
แต่ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย แถมนี่ก็ปวดฉี่ด้วย
เธอเอาแต่บ่นอยู่ได้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่รู้แฮะ ฉันนึกว่ามันอยู่ตรงนี้
เราเคยเห็นป้ายนี้มาก่อนแล้วนะ
จริงด้วยพวกเราผ่านมาทางนี้ก่อนหน้านี้
มันต้องอยู่นี่สิ หิมะตกหนักเลย แต่มันมีทางเดินอยู่ ฉันจะขึ้นไปบนเนินเขานี่ จะได้มองเห็นได้จากข้างบน เออ
บอกแล้วไง ไม่มีสวนสนุกหรอก คริสตันกับการมโนของเขา คริสตัน เธอให้เราถอมาโดยไม่ได้อะไรเลย พวกเราจะกลับกันแล้ว
มันอยู่ตรงนี้จริงๆนะ ฉันไม่ได้โกหก <laughs> ฮะ
ขอโทษนะที่ฉันไม่เชื่อเธอ เธอยกโทษให้ฉันได้ไหม ว้าวมหัศจรรย์
สุดยอดเลย
ยอดเลย
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญภัยแสนวิเศษ Cry Babies
คริสตัลไม่สบาย ต้องอยู่แถวเนี้ยแหละ คริสตัลพูดตลอดว่าบ้านเขาพิเศษกว่าใคร
เหรอ ฉันว่าก็ดูเหมือนกันทุกหลังนะ
หวัดดีจ้า
เธอรู้ไหมว่าบ้านคริสตัลอยู่ไหน พวกเราจะไปเยี่ยมเขาเพราะว่าเขาป่วย
รู้สิ ไปด้วยกันเลยก็ได้ บ้านคริสตัลเขาจะอยู่สูงขึ้นไปนิดนึง ทาดา
เจ๋งสุดยอดเลย
ว้าว ฉันชอบมากเลย
สมกับเป็นคริสตัลจริงๆ
หวัดดี คริสตัลอยู่บ้านไหม
คริสตัลเป็นไงบ้าง
ฉันเอาของขวัญมาฝาก
ขอบคุณมาก <laughs> ถึงแม้ว่าตอนนี้ <laughs> ฉันจะไม่รู้สึกอยากว่ายน้ำเท่าไหร่ก็เถอะ <laughs> ไหนดูซิอาการเป็นไง เธอไข้สูงมากเลย ใช้ผ้าชุบน้ำน่าจะช่วยให้ไข้ลดลงได้นะ จุมจุมจุมหัวใจเธอเต้นรัวเร็วมากๆเลยนะเนี่ย
โอ้ตุ่มเพียบเลย เธอดูเหมือนข้าวปลาเอย่าเลย
แบบนี้ต้องฉีดยาหน่อย ไม่เอา ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะอ้อ เจ้าลิงนั่นทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
ลิงเหรอ
ฉันไม่เห็นลิงที่ไหนนะ ช่วยโยนลูกมะพร้าวสดๆจากต้นให้ฉันหน่อยได้ไหม เจ้าลิงน้อยน่ารัก ส่งลูกมะพร้าวน้ำเย็นให้ฉันที
ลงมาเดี๋ยวนี้เลย ทำอะไรของเธอเนี่ย
เขาตัวร้อนจีมีอาการเพ้อแถมยังผื่นขึ้น ต้องเป็นไข้หิมะแน่ ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอก อีกสองชั่วโมงทุกอย่างจะเรียบร้อย นี่ฝนตกในบ้านเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ หลังคาละลายตั้งหาก
อ้าวขอบคุณนะเจ้าลิงจ๋อเป็นเพราะคริสตัลตัวร้อนจีเลยไง
เขาต้องได้รับการรักษา ไม่งั้นบ้านเขาละลายแน่
ฉันลองทำหมดทุกวิธีแล้ว เราต้องรอจนกว่าเขาจะดีขึ้น
อย่าได้ตื่นตระหนกกันไป เดี๋ยวฉันรีบไปทำน้ำชาให้เขาเอง ฉันว่าเขาต้องรู้สึกดีขึ้นแน่
มีวิธีอื่นอีกไหม
แล้วถ้า ไม่ ฉันก็คิดวิธีอื่นไม่ออกเหมือนกัน
ให้เขานั่งลงก่อน แล้วถ้าพวกเราเป่าเขาล่ะ
ลิงพวกนี้น่ารักจัง
คอยดูสิ นี่เป็นชาสุดพิเศษเลย รักษาหายได้ทุกอาการป่วย
ขอบคุณสำหรับมะพร้าวนะเจ้าลิงจอน้อย
เออ
อืม โอ้ ฮะ น้ำชาร้อนเกินไปเราต้องทำให้บ้านเย็นลงเดี๋ยวนี้
โอ้นึกออกแล้ว ฉันเอาไว้ใช้ทำให้เลื่อนแล่นได้เร็วขึ้น
ดูเหมือนจะได้ผลนะ
เออฉันไม่อยากขึ้นชิงช้าสวรรค์ตอนนี้ฉันเวียนหัว
บ้านยังละลายอยู่ถึงจะเปิดพัดลมแล้ว
อะ เป็นความคิดที่ดีมาก
เร็วเข้าเราต้องรีบอุดรูบนบ้านน้ำแข็ง
ฉันเหนื่อยสุดๆเลย
ฉันปวดเมื่อยไปถึงตรงเขาเลยล่ะ
อ๋อพวกเธอยังอยู่เหรอขอบคุณนะฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วขอฉันตรวจดูหน่อยอ๋อ โอ้ในที่สุดไข้ก็ลดลงแล้วล่ะ
ให้ฉันนวดให้หน่อยไหมคุกกี้หน่อยไหม
หรือจะฟังนิทานก่อนนอน
ฉันไม่อยากนอนอีกแล้วฮะนั่นน้ำแข็งอะไรเธอไข้สูงปรี๊ดจนบ้านละลายเลย
เราก็เลยเอาน้ำแข็งมาปิดบ้านเธอไว้ สโนวี่เป็นคนคิด
ฮะพวกเธออัจฉริยะจริงๆนอกจากมาดูแลฉันแล้วยังช่วยรักษาบ้านฉันไว้ด้วย
ว้าว สวยมากๆเลย
ว้าว
<laughs>
ว้าว เย้
ฮะฮะฮะชิว
โอ้โอ้